สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับปัญหา ที่เราจะมักพบกันนะครับในการสอบก็คือการฝนข้อสอบนะครับของนักศึกษากศน.นะครับในรายวิชาบังคับนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงวันสอบแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับสาธิตในการ ฝนกระดาษคำตอบยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสนักศึกษานะครับ รหัสสถานศึกษาและก็รหัสรายวิชานะครับฝนยังไงให้ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะตรวจผ่านเครื่องตรวจกระดาษคำตอบอัตโนมัตินะครับได้นะครับเพราะว่า โดยปกติ ทุกครั้งนะครับที่เรานำกระดาษ ไปตรวจที่ด้วยเครื่องเนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีนักศึกษาหลายๆท่านเนี่ยนะก็ฝนรหัส ผิดนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาที่ สมัครใหม่นะครับก็จะ อาจจะยังงงๆอยู่นะครับว่าจะฝนยังไงนะครับหรือแม้แต่ข้างนักศึกษาเก่าเองนะครับก็ยังฝนรหัสกันผิดๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้นะครับครูก็จะมาสาธิตว่าจะฝนกระดาษคำตอบยังไงให้ถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะไปดูการสาธิตนะครับ ก็มาดูว่าอุปกรณ์ในการที่จะ เตรียมเข้าห้องสอบมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็คือในเรื่องของการแต่งกายนะครับก็เราก็ขอความร่วมมือนักศึกษาเนี่ยแต่งกายชุดสุภาพนะครับก็ถ้าผู้ชายหรือทั้งผู้หญิงนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สวม เสื้อเชิ้ตสีขาวเนี่ยนะครับแบบที่ คุณครูกำลังสวมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผู้ชายก็เป็นกางเกงสแล็กสีดำนะครับผู้หญิงก็เป็นกระโปรงสีดำนะครับรองเท้าหุ้มส้นนะครับจะเป็นรองเท้า แบบหนังก็ได้หรือเป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้ก็อนุโลมนะครับตามที่นักศึกษามีอยู่ที่บ้านนะครับหลังจากนั้นนะครับอุปกรณ์ที่จะต้อง เตรียมเข้าห้องสอบนะครับอย่างแรกที่ลืมไม่ได้เลยก็คือในส่วนของบัตรนักศึกษานะครับบัตรนักศึกษาเนี่ยนะครับก็ จะมีรูปของเรานะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลของเราเนี่ยอยู่ด้วยนะครับถ้านักศึกษาท่านไหนยังไม่มีบัตรนักศึกษาก็รีบติดต่อที่คุณครูประจำกลุ่มได้นะครับ อันที่2ก็คือดินสอนะครับดินสอสำหรับในการฝนข้อสอบก็จะเป็น ขนาดความเข้มตั้งแต่ 2B ขึ้นไปนะครับ 2B 3B นะครับก็ สามารถเตรียมมาหลายๆแท่งได้นะครับดินสอ 2B อันที่3ก็คือปากกานะครับปากกาก็ไว้สำหรับเขียนแล้วก็เซ็นชื่อนะครับก็มีเพียงเท่านี้หลักๆนะครับก็ นักศึกษาก็เวลาออกจากบ้านมาก็สำรวจอุปกรณ์นะครับในการเตรียมเข้าห้องสอบให้พร้อมนะครับ ครับหลังจากที่นักศึกษานะครับเข้าห้องสอบนะครับตามวิชาแล้วก็ตามเวลา ในห้องสอบแล้วนะครับ กรรมการคุมห้องสอบนะครับก็จะแจกกระดาษคำถามนะครับแล้วก็กระดาษคำตอบนะครับสำหรับฝนข้อสอบให้พวกเรานะครับ อันดับแรกเมื่อเราได้กระดาษคำตอบแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้อง ดำเนินการก่อนที่จะทำข้อสอบนะครับก็คือ 1. นักศึกษาจะต้อง กรอกรหัสประจำตัวผู้เข้าสอบแล้วก็ฝนด้วยดินสอ 2B นะครับอันที่2ก็คือกรอกรหัสรายวิชานะครับแล้วก็ฝนด้วยดินสอ 2B แล้วก็ อันที่3คือกรอกรหัสสถานศึกษาแล้วก็ฝนด้วยดินสอ 2B นะครับนี่เป็น อันดับแรกนะครับที่นักศึกษาจะต้อง เขียนลงไปในกระดาษคำตอบนะครับเรามาดูกันนะครับ รหัสประจำตัวผู้เข้าสอบนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะดูได้จาก บัตรประจำตัวนักศึกษานะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่10หลักนะครับอันนี้เราสามารถที่จะ เขียนในช่องบนด้วยปากกาก่อนได้เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นนักศึกษาท่านนี้นะครับ6 3 1 3 0 0 0 4 3 1นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ดินสอนะครับ 2B นะครับในการฝนนะครับวิธีการฝนเนี่ยก็ ฝนตรงกลางให้เข้มนะครับแล้วก็วนออก นะครับ แล้วให้อยู่ในกรอบวงกลมตรงนี้นะครับ ถ้าตรงหลักที่2เป็นเลข3แล้วก็ฝนตรงวงกลมเลข3นะครับ เลข1นะครับ เลข3นะครับพยายามฝนให้มันเข้มนะครับให้มันดำทั้งหมดนะครับเพราะว่าเครื่องตรวจเนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องตรวจในการที่จะอ่านคาร์บอนนะครับ ถ้าเราฝนไม่เข้มเนี่ยนะเครื่องก็จะไม่อ่านนะ เวลาเราเข้าเครื่องตรวจเนี่ยมันก็จะเด้งออกมานะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ไม่อยากให้นักศึกษาต้องรีบนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยแนะนำว่าในช่วงแรกเนี่ยเราอยากให้ฝนรหัสอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไป ฝนในช่วงท้ายชั่วโมงเนี่ยนะครับเราอาจจะ เร่งรีบนะครับว่าหมดเวลาทำข้อสอบแล้วเนี่ยครับเราก็จะลืมฝนไปนะครับ ก็เป็นฝนรหัสนักศึกษาก็ทบทวนนะครับ6 3 1 3 0 0 0 4 3 1แบบนี้ถูกต้องนะครับต่อไป รหัสรายวิชานะครับ รหัสรายวิชาเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นวิชาภาษาไทยม.ปลายอย่างนี้นะครับก็ มันจะมีตัวอักษรพยัญชนะขึ้นก่อนนะครับก็พอพานทอทหารนะฮะ31001อันนี้ครับอันนี้ ในแต่ละวิชาก็จะไม่เหมือนกันนะครับนักศึกษาสามารถดูรหัสวิชาที่ใบปะหน้าของกระดาษคำถามในแต่ละรายวิชาได้นะครับเมื่อเขียนอย่างนี้เสร็จนะครับพอพานทอทหาร31001นะครับก็ มาดูที่ช่องแรกครับพอพานอยู่ตรงไหนแล้วก็ ฝนดำช่องนั้นนะครับ ทอทหารนะครับ ก็ฝนดำนะครับ31001นะครับก็ฝน ครับ นะครับก็ฝนให้ดำเข้มนะครับงั้นเราก็มาทบทวนดูว่าเป็นพอพานทอทหาร31001หรือเปล่านะครับ ก็มักจะผิดกันนะครับอย่างบางคนวิชาภาษา วิชาสังคมศึกษาครับจะเป็นสคบางคำมันก็จะชอบ ฝนผิดเป็นสต่อเต่ากับคอควายเนี่ยจะใกล้กันอย่างเงี้ยต้องสังเกตให้ดีนะครับ ว่าตัวอักษรที่เราฝนถูกต้องไหมนะครับ หลังจากนั้นตัวที่3ก็คือรหัสสถานศึกษานะครับรหัสสถานศึกษาของสันทรายเนี่ยนะครับก็จะเป็นรหัสเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็คือ125014000ซึ่งรหัสสถานศึกษาก็จะอยู่ด้านหลังของ บัตรนักศึกษาเรานะครับนักศึกษาก็ เขียนปากกาลงไปก่อนได้นะครับขึ้นต้นเขาจะขึ้นต้นให้12แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต่อด้วย5เลยนะครับ5014นะครับ แล้วก็ท้ายก็04ตัวนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ12เมื่อเขาเขียนมาแล้วเขาฝนให้เราแล้วเราก็ต่อด้วย5เลยนะครับ ก็จะเป็น5 0นะครับ1 4 0 0 0นะครับก็ตรงไหนที่มันไม่เข้มก็ฝนให้เข้มนะครับฝนให้เต็มกรอบนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ1 2 5 0 1 4 0 0 0 0นะครับ ก็นี่ก็คือการฝนในช่วงของ3ส่วนสำคัญนะครับหลังจากนั้นใช้ปากกาเซ็นชื่อเข้าสอบนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างชื่อ สมชายก็ท่านก็เขียนเซ็นชื่อนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ปากกากรอกข้อมูล ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับก็อย่างเช่นกศน.อำเภอ สันทรายนะครับจังหวัด เชียงใหม่นะครับ ครับ เมื่อเรากรอกนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขที่แบบทดสอบนะครับนักศึกษาก็สามารถดูเลขที่แบบทดสอบจาก หน้ากระดาษคำถามได้นะครับ ในส่วนรายวิชานะครับ ในนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นรายวิชาภาษาไทยนะครับก็รายวิชาก็นักศึกษาก็เขียนว่าวิชาภาษา ไทยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับก็ใส่ชื่อของตัวเองนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น คนนี้ชื่อนายสมชายนะครับนาย สมชายนะ ขยันจังนะครับอันนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับ ระดับม.ปลายนะครับ เลขที่นั่งสอบนะครับสมมติว่าเลขที่นั่งสอบที่1ห้องสอบที่2นะครับอันนี้ก็ต้องดูตาม รายชื่อหน้าห้องสอบของเราสนามสอบนะครับสันทรายโรงเรียน สันทราย วิทยาคมนะครับวันที่สอบมายกตัวอย่างในวันที่ 24 ตุลาคม 2563 เวลาสอบก็ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 50 นาทีอันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยนักศึกษาก็สามารถดูได้จาก หน้าห้องสอบนะครับดูได้จาก หน้ากระดาษคำถามหรือสอบถามกรรมการคุมสอบได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นการกรอกข้อมูลทั้งหมดครบถ้วนนะครับสำหรับการ ฝนกระดาษคำตอบแล้วก็กรอกข้อมูลในกระดาษ คำตอบนะครับ หลังจากนั้นก็นักศึกษาก็อ่านคำถามนะครับแล้วก็สามารถที่จะเริ่มทำข้อสอบได้เลยนะครับเมื่ออ่านคำถามแล้ว ข้อ เฉลยข้อช้อยเลือกตรงไหนนะครับที่เป็นคำตอบที่เรามั่นใจว่าถูกต้องเราก็ฝนนะครับยกตัวอย่างข้อหนึ่งอ่านแล้วเนี่ย ขอไข่ถูกต้องเนี่ยก็ นักศึกษาก็ฝน นะครับ ด้วยดินสอ 2B นะครับให้เต็มวงแบบนี้ข้อ 2งองูนะครับ ก็ ฝนเต็มดำแบบนี้นะก็ฝนไปเรื่อยๆนะครับจนครบจำนวนข้อนะครับถ้าข้อสอบมีทั้งหมด40ข้อก็ฝนถึงข้อ40ถ้าข้อสอบมีทั้งหมด60ข้อก็พลิกด้านหลังนะครับก็ทำให้ด้านหลังอีกให้ถึงข้อที่60อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ครูได้สาธิตการฝนกระดาษคำตอบไปแล้วนะครับก็หวังว่านักศึกษาเนี่ยจะได้นำคลิปนี้ไปดูแล้วก็ไปทบทวนแล้วก็จะสามารถปฏิบัติในการฝนกระดาษคำตอบได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับเทคนิคดีๆหรือทริคต่างๆนะครับที่ทางกศน.อำเภอสันทรายจะมีมาแนะนำให้กับนักศึกษาได้นะครับก็สามารถติดตามในทั้งแฟนเพจนะครับกศน.สันทรายแล้วก็ช่อง YouTube นะครับสำหรับ คราวหน้านะครับจะมีเทคนิควิธีการอะไรมาแนะนำให้นักศึกษานะครับก็ติดตามพบกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ